ผมขอเอาเรื่องนี้ก่อนคือวันนี้เราส่งนักข่าวเราไปคุยเลยเปิด TikTok ของคุณหมอขึ้นมาหน่อยเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับแล้วคนกำลังพูดถึงกันเยอะเป็น TikTok ของคุณหมอท่านหนึ่งเรียกว่าหมอโหน่งคุณหมอท่านนี้ก็คือคุณหมอสายสุดาขวัญเพชรเนี่ยนะครับเป็นคุณหมอประจำโรงพยาบาลโนนคูณและเดี๋ยวทีมงานขอเอาประเด็นตอนตอนผ่าตัดแล้วกันนะขอตัวที่สองคืออย่างนี้คุณหมอผมเอาย่อๆคุณหมอกำลังแสดงความเห็นเรื่องกรณีที่ต้องรักษาทางด้านของกัมพูชาถูกไหมฮะในขณะนี้แล้วคุณหมอเนี่ยเหมือนตั้งคำถามว่าวันนี้คือหมอไม่ปฏิเสธคือถ้ามีคนไข้มายังไงเนี่ยหมอก็ต้องรักษาแต่อยากให้สังคมลองฉุกคิดว่าเรายังควรจะเปิดให้คนกัมพูชามารักษาในบ้านเราต่อไปไหมคือตอนนี้ปิดด่านแน่นอนมาไม่ได้แต่เรื่องหลักมนุษยธรรมอันนี้ก็น่าเห็นใจเพราะถ้าสมมติเขาจะต้องเข้ามาด้วยหลักมนุษยธรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามคนดูด้วยอย่างที่คุณหมอโหน่งกำลังตั้งคำถามคุณหมอบอกว่าเราควรจะต้องเปิดรับรักษาไหมหรือคนกัมพูชาที่ยังไม่กลับประเทศเพราะบางคนไม่มีสตังค์ โรงพยาบาลรักษานั่นคือภาษีของพี่น้องประชาชนคุณหมอบอกรู้หรือเปล่าว่าเขมรเนี่ยทำกับโรงพยาบาลของเราก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าอย่างโรงพยาบาลกันทรารักษ์ระบบระเบิดตกใส่ข้างๆในวันนั้นมีคนป่วยมะเร็งนะครับและมีคนเนี่ยรู้สึกว่าต้องผ่าก้นกบหมอที่กำลังผ่าคนป่วยมะเร็งกับผ่าก้นกบเนี่ยต้องยุติเพราะว่าอะไรไหมฮะระเบิดมันไปตกใส่ ร้านสะดวกซื้อเจ็ดศพจำได้ไหมหมอจากโรงพยาบาลกันทรารักษ์ก็ต้องไปช่วยเหลือเจ็ดศพกับคนเจ็บก่อน คุณหมอโหน่งเลยตั้งคำถามบอกแล้วอย่างเงี้ยเรายังควรจะรักษาคนกัมพูชาหรือไม่อย่างไรคุณหมอท่านก็พูดตรงแหละคุณผู้ชมฮะท่านก็บอกว่าเอาจริงเหตุการณ์ทั้งหมดเขาทำกับเราแบบนี้แล้วหมอก็ต้องอพยพตัวเองในวันที่กันทรารักษ์เกือบจะโดนระเบิดแล้วก็ต้องย้ายไปช่วยคนที่โดนระเบิดที่ร้านสะดวกซื้อคุณหมอเลยตั้งคำถามว่าอย่างเงี้ยมันต้องใช้ภาษีของเรา คุณหมอก็เลยยังทำใจไม่ได้เดี๋ยวฟังเสียงเอาตัวที่สองก่อนทีมงานจาก TikTok คุณหมอ
คนไข้ที่หมอดูแลนะคะ คือกำลังจะเข้ารับการผ่าตัดนะคะ แต่ไม่สามารถทำการผ่าตัดได้เนื่องจากคุณหมอศัลยกรรมนะคะ ต้องไปดูแลผู้บาดเจ็บนะคะ จากเหตุการณ์ที่ลูกระเบิดลงที่เซเว่นนะคะ แล้วคนไข้ก็ถูกนำส่งที่โรงพยาบาลโนนคูนและทำการผ่าตัดที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลโนนคูน ซึ่งปกติเราควรจะได้รับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลที่อยู่ในห้องที่มีห้องผ่าตัด แต่คือณวินาทีนั้นคือ มันทำอะไรไม่ได้ คนไข้เยอะมาก แต่เจ้าหน้าที่เราคือน้อยนิดนะคะ และมากไปกว่านั้นก็คือมีผู้ที่ อพยพได้รับบาดเจ็บจากการประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหลายคน คนที่อยู่ในศูนย์อพยพ เกรงใจโรงพยาบาลไม่เข้ามารักษากับหนู ทำให้เขามาอีกทีก็คือหัวใจหยุดเต้นแล้ว ต้องได้รับการ ซี พี อาร์ ตอนตีสามกว่า ชาวบ้านที่อยู่ในละแวก ใกล้ๆบ้านของหนงที่บ้านด่าน ก็เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบแบบรุนแรง ความเป็นความตายเท่าๆกันต้องรีบส่งตัวไปสวนหัวใจไม่นับรวมคนอื่นๆที่ได้รับความเจ็บป่วย ที่เข้ามารักษาที่เรานะคะของเขานะคะเขาไม่สมควรตายในเหตุการณ์นี้เขาคือผู้บริสุทธิ์ หยุด เรียกร้องเพื่อเขมร เพราะเขมรมันทำร้ายประชาชนไทย หยุด ที่จะดูแล คนเขมร เพราะมันไม่เคยเห็นหัวคนไทย จะอีกนานแค่ไหนที่ไทยต้องเป็นเหยื่อที่มันระบายอารมณ์ คุณตาของโหน่งเสียชีวิตจากการเหยียบกับระเบิด ของเขมรแดงที่มาวางไว้ที่ฝั่งไทย ฝากถึงทุกคนนะคะช่วยเหลือกันนะคะ ตอนนี้อะไรช่วยได้ก็ช่วยนะคะถ้าใครนะคะต้องการความช่วยเหลือถ้าหมอนงเป็นกระบอกเสียงได้หมอนงยินดีดูแลทุกภาค
และมุมมองของคุณหมอตาคุณหมอก็ต้องเหยียบกับระเบิดช่วงเขมรอีกเหมือนกันล่าสุดเราไปเจอคุณหมอสายสุดาขวัญเพชรแล้วนะครับเราก็เลยถามคุณหมอคือคุณหมอบอกว่าถ้ายังมีเขมรรักษาอยู่อันนี้เรารักษาต่อแต่ประเด็นคือเราต้องหยุดได้แล้วคือผมว่าอันนี้ก็ตรงเพราะเหมือนกับอาจารย์ปณิธานวัฒนยากรนะท่านก็พูดตรงท่านบอกเอาจริงนานาชาติเนี่ยบางประเทศอาจารย์ปณิธานบอกเขาไม่รับเลยยิ่งภาวะแบบนี้แล้วบ้านเราก็ต้องคิดว่าเงินเนี่ยคือภาษีเราแล้วเขาก็เปิดฉากโจมตีเราคุณหมอท่านก็พูดแบบนี้ฮะตรงไปตรงมาคุณหมอบอกว่าตามหลักมนุษยธรรมแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธการรักษาได้แต่ประเด็นนี้ฝั่งกัมพูชาเขาทำกับเรายังไงเขายิงโรงพยาบาลเราโดยเฉพาะโรงพยาบาลกันทรารักษ์เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่มากในวันนั้นคนไข้กับหมอต้องอพยพหนีตายท่ามกลางการทำงานด้วยเสียงปืนสิ่งที่เขาทำกับเราคืออาชญากรสงครามมันไม่ใช่ปฏิบัติตามหลักสากลทั้งที่โรงพยาบาลควรจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุดแต่เขมรเลือกจะทำลายโรงพยาบาลเราแสดงให้เห็นว่าเขาก็ไม่มีมนุษยธรรมแต่เรากลับจะต้องมองเรื่องมนุษยธรรมนี่ฮะคุณหมอคุณหมอบอกว่าสำหรับหมอหมอว่าไม่แฟร์หมอบอกกัมพูชามะเร็งเป้าหมายคือโรงพยาบาลกันทรารักษ์ในวันนั้นมีคุณหมอศัลยกรรมท่านหนึ่งท่านกำลังผ่าตัดคนไข้ทั้งมะเร็งทั้งฝีที่ก้นคุณหมอกันทรารักษ์ต้องหยุดปฏิบัติการผ่าตัดคุณหมอต้องรีบไปช่วยเหตุการณ์ระเบิดที่โรงร้านสะดวกซื้อสุดท้ายคนไข้ต้องได้รับการผ่าตัดวันนั้นต้องย้ายไปโรงพยาบาลอื่นและต้องไปผ่าตัดในห้องฉุกเฉินคือห้องฉุกเฉินไม่ใช่ห้องผ่าตัดนะฮะซึ่งห้องฉุกเฉินผ่าตัดกันเนี่ยมันเสี่ยงจะติดเชื้อเดี๋ยวมีเสียงคุณหมอเล่าเรื่องสิ่งที่คุณหมอรับไม่ได้ก่อนหลักมนุษยธรรมที่ทุกคนกำลังพูดถึงแล้วถามกับเขมรมันมีหลักมนุษยธรรมกับเราไหมมันระเบิดโรงพยาบาลเรา
คือสำหรับหมอในเรื่องของหลักมนุษยชนคือเราในฐานะที่เป็นหมอเราไม่ไม่สามารถหรอกว่าจะเลือก ว่าจะรักษาใครหรือไม่รักษาใครแต่ในประเด็นนี้คือต้องต้องให้ฝั่งกัมพูชาเขาก็ต้องเห็นด้วยว่าสิ่งที่เขาทำกับเราคือ เขาจะยิงโรงพยาบาลเราแล้วคนไข้ต้องอพยพหนีตายเจ้าหน้าที่ต้องอพยพหนีตายกันทำการคือทำงานท่ามกลางเสียงปืนอย่างเงี้ยคือสิ่งที่เขาทำกับเรามันคือมันมันคืออาชญากรรมสงครามเขาไม่ปฏิบัติตามหลักของสากลทั้งๆที่โรงพยาบาลเนี่ยควรเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่เขาก็เลือกที่จะ ทำร้ายที่โรงพยาบาลน่ะมันก็เลยเป็นแบบถ้าถ้าเขาไม่มีมนุษยธรรมแล้วเขาต้องการมนุษยธรรมจากเราหมอก็คิดว่ามันก็ไม่แฟร์น่ะ คือวันนั้นก็หมอก็รับรู้ว่าคุณหมอศัลยกรรมที่โรงพยาบาลกันทรลักษ์จะมีหนึ่งท่านวันนั้นท่านก็เตรียมผ่าตัดคนไข้หลายคนมาก ทั้งคนไข้โรคมะเร็งคนไข้เป็นฝีตรงตำแหน่งที่ก้นนะคะที่มาหาหมอก็คือวันนั้นมันเกิดเหตุตอนเช้าที่มีเหตุระเบิดลงที่เซเว่นแล้วมีผู้ เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากตัวระเบิดที่ลงมา คุณหมอเขาก็เลยต้องหยุดยุติการผ่าตัดคนไข้ที่เขาวางแผนไว้ว่าจะผ่าตัดในวันนั้นทั้งหมดเพื่อที่จะมาช่วยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากระเบิดวันนั้น
เดียวกันคุณหมอยังบอกอีกเนี่ยนะครับว่าเอาจริงๆคือถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปีห้าสี่เป้าหมายของเขาเนี่ยนะฮะคือเอาจริงๆคือเป้าหมายเนี่ยก็เหมือนกับคือมันตอนนี้มันพุ่งไปที่พลเรือนและที่สำคัญคือรอบนี้เขาเลือกจุดที่พลเรือนพลุกพล่านและโรงพยาบาลชายแดนคนไข้เยอะอยู่แล้วทุกวันนี้หมอก็แทบจะรักษาไม่ทันสำหรับคนไทยนะเทียบอัตรากำลังหมอกับคนไข้คุณผู้ชมรู้ป่ะหมอใช้คำว่าหากไปรับคนไข้เขมรมาอีกมันจะเป็นภาระกับคนไข้ไทยเนี่ยแหละเพราะแค่คนไทยเราจะรักษาที่ดียังทำแทบไม่ได้รักษาคนไทยให้ดีก่อนไหมก่อนจะไปรักษาเขมรภาษีที่เราต้องจ่ายไปกับงบประมาณที่เราได้มาเราต้องแบ่งให้กับคนอื่นทั้งที่เขาไม่ได้จ่ายภาษีเลยอย่างนี้ได้เหรอและที่สำคัญคือเขาเองเนี่ยก็ไม่มีมนุษยธรรมกับเราก่อนลองคิดกลับกันหากคนไทยจะส่งตัวไปรักษากัมพูชากัมพูชายอมไหมล่ะเออนี่ฮะอันนี้ก็น่าคิด ถ้าใครจะมาบอกหมอไม่มีมนุษยธรรมหมอบอกถ้าป่วยอยู่ตอนนี้รักษาแต่ไม่รับเพิ่มแล้วคุณคิดกลับว่าถ้าสมมติคนไทยป่วยส่งไปเขมรฮุนเซนฮุนมาเน็ตเอาไหมอ่ะหมอถามถามถึงใครล่ะเนี่ยอ่ะฟังเสียงคุณหมออธิบายหน่อย
เป็นอย่างนี้มาตลอดเวลาที่เขาทำสงครามแล้วคือเขาไม่ได้แบบว่าจะจัดการกับตำแหน่งที่เป็นของทหารแต่คือเขาเล่นกับประชาชนณตอนนี้คือคือ มันจะหนักตรงที่โรงพยาบาลเบญจลักษ์คนไข้ค่อนข้างทะลักเพราะว่าจุดนั้นจะมีผู้อพยพผู้อพยพค่อนข้างเยอะพอล้นจากโรงพยาบาลเบญจลักษ์ ก็มาเข้ากันมาเข้าที่โนนคูนต่ออย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกันคือมันมันก็เยอะเกินอัตรากำลังที่หมอมีอยู่แล้วก็ตอนนี้ทางโรงพยาบาลกันทรลักษ์ก็เร่งเปิดให้โรงพยาบาลสามารถกลับมาทำการได้ตามปกติก็คาดว่าหลังจากที่โรงพยาบาลกันทรลักษ์สามารถเปิดทำการได้ตามปกติเนี่ยคนไข้ก็จะลดลง เอาจริงๆนะคะแค่คนไทยเราเองเนี่ย เขาควรจะได้รับการดูแลรักษาที่ดีก็ยังทำไม่ได้เลย เอาจริงๆคือดูคนไทยให้ดีก่อนไหมเอาจริงๆนะคะถ้าคนไทยขอความช่วยเหลือทางการแพทย์ไปที่เขาลองถามเขาดูแล้วกันว่าเขาจะรับคนไทยไหม คือคนไทยไม่ได้แรงน้ำใจขนาดนั้นแต่ คนที่เขาทำร้ายเราเราก็ไม่ได้อยากจะช่วย คือถ้าถามว่ามันเป็นภาระทางไทยเราไหมก็แน่นอนเพราะว่ามันคือทรัพยากรที่เราใช้สำหรับคนไทยเรา แต่ว่าเราต้องไปเจียดแบ่งให้เขาใช้โดยที่บางทีเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบในส่วนของค่ารักษาต่างๆแต่คือณคนที่อยู่หน้าด่านคือก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องของวิชาชีพสิ่งที่เราทำทำไม่ได้ก็คือเราทิ้งคนไข้คนที่เขาต้องการได้รับการช่วยเหลือรักษาอย่างเงี้ยที่มันอยู่ต่อหน้าน่ะยังไงเราก็ไล่เขาไปไม่ได้ถึงแม้ว่ารู้เป็นเขมรอย่างเงี้ยมันก็ไล่ไปไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะคือถ้ามันเป็นกรณีที่แบบว่าเป็นชาวบ้านคนที่เขาบริสุทธิ์นะคะ หมอก็คิดว่าเขาก็ควรได้รับการดูแลรักษา ประมาณนั้นแต่ถ้ามันเป็นแบบว่าทหารที่แบบเออเขายิงทำลายหมู่บ้านของเราเงี้ยค่ะ คือก็บอกยากเหมือนกันว่าจะทำใจรักษาได้ลงไหม ประมาณนั้น
คุณผู้ชมครับเนี่ยฮะคุณหมอพูดไปก็เหมือนจะร้องไห้คือมุมหนึ่งก็เข้าใจว่าพูดแบบนี้มันก็เสี่ยงที่อีกกลุ่มหนึ่งจะไปโจมตีหมออันนี้พูดกันตามตรงแต่ผมเชื่อว่าคนที่เขาอยู่หน้างานเขารู้ดีที่สุด คุณผู้ชมคิดยังไงเพราะหมอก็บอกว่าวันนี้ถ้าจะเอาทหารเขมรมาคือตอนนี้ทหารเขมรยังไงก็ไม่กล้ามารักษากับเราถูกไหมฮะแต่คนที่จะมาป่วยเพิ่มไม่ควรรักษาอีกแล้วสำหรับหมอเนี่ยนะฮะแล้วดูสิ่งที่เขมรมายิงระเบิดใส่บ้านเราล่าสุดวันนี้พนมดงรักคุณผู้ชมฮะนี่ต้องไปเก็บกู้ระเบิดของมันอยู่เนี่ยนะฮะชุด อี โอ ดี เนี่ยกับตำรวจสภ.พนมดงรักไปหาระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โดยจุดแรกเนี่ยก็คือไร่อ้อยของชาวบ้านดูดิฮะนี่เห็นไหมฮะแล้วถ้าวันนี้คนเขมรบาดเจ็บขึ้นมาแล้วยังอยู่ในไทย รักษาไหมล่ะแล้วระเบิดที่มันทิ้งมาบ้านเราเนี่ยเราทำมาหากินไม่ได้บ้านต้องอพยพกันเนี่ยนะฮะเป็นแสนแสนคนไปตรวจสอบลักษณะเป็นหลุมใหญ่ในไร่อ้อยเห็นบอกเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องมือสแกนและยืนยันว่าระเบิดน่าจะแตกสมบูรณ์แล้วหลังจากนั้นลงไปอีกหมู่บ้านหนึ่งใกล้กับแนวชายแดนได้รับแจ้งว่ามีจรวดตกใส่ทุ่งนาจากการตรวจสอบเนี่ยจุดที่สองหลุมค่อนข้างจะใหญ่ลักษณะก็คือระเบิดแตกแล้วและเบื้องต้นเนี่ยก็มีการสแกนเนี่ยฮะเขาจะได้รู้ว่ามันไม่มีระเบิดที่สามารถทำงานได้อีกเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันเนี่ย เห็นบอกว่าบางลูกเนี่ยที่แตกไปแล้วยังแตกไม่สมบูรณ์แต่เขาจะไม่ทำลายนะฮะเพราะจุดนี้เข้าใจว่าใกล้ชายแดนอย่างที่บอกถ้าใกล้ชายแดนมากๆเสียงบึ้มเสียงบั้มเนี่ยมันจะทำให้เขมรอ้างได้ว่าวันนี้กำลังเจรจากันอยู่เดี๋ยวจะมาตีกินเราหาว่าเรายังไม่ยอมหยุดยิงเพราะฉะนั้นบางจุดที่อยู่ใกล้มากๆกับกองกำลังทัพเขมรเขาจะเก็บเอาไว้ก่อนรอให้เจรจากันเสร็จก่อนล่าสุดวันนี้มีอีกภาพหนึ่งนะฮะซึ่งผู้สื่อข่าวน้องแนนสกิตรีไปได้วงจรปิดมาในอำเภอปราสาทนี่ไงที่คุณหมอตั้งคำถามนาทีทหารกัมพูชาโจมตีชุมชนโดยเจ้าของหอพักเนี่ยนะฮะถูกโจมตีใช่ไหมไหนลองดูหน่อยสิภาพเป็นยังไง
มันเป็นแรงสั่นสะเทือนจากช่วงที่แรงระเบิดนะคะจากฝั่งกัมพูชา
โอ้เดี๋ยวดูอีกรอบฮะดูอีกรอบ ภาพนี้เจ้าของหอพักเพิ่งส่งให้น้องแนนสิกิตรีบอกว่าเป็นภาพวันที่ ยี่สิบสี่ ณวันนั้นโกลาหลได้อพยพกันไปหมดแล้ว หกโมงครึ่งหอพักในพื้นที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์มีเสียงยิงปืนใหญ่ใส่ชุมชนไทยลูกปืนเนี่ยแม้จะไม่ได้ตกจากกล้องวงจรปิดจับแรงสั่นสะเทือนเอาไว้ได้เอาไหนลองดูภาพสักนิดหนึ่งนี่หกโมงสามสิบสอง
ค่ะ
นี่ฮะ อย่างเงี้ย
อืม
แล้วถ้าคนเขมรซึ่งอยู่ในไทยบาดเจ็บสมมุติรักษาให้ไหมล่ะฮะ ต่อมา วันที่ ยี่สิบห้า วันปะทะเจ้าของหอส่งให้เราอีกโอ้โหแรงมาก
อืม
ยี่สิบห้า หกโมงเช้าเขมรเปิดฉากถล่มเราอีกเหมือนกันหลังคาสั่นสะเทือนเพราะแรงของลูกปืนใหญ่ นี่ฮะดูอีกรอบนะฮะ วันนี้ทีมข่าวไปที่หอพักดังกล่าวใช่ไหมไปเจอกับคุณบวรทัศน์เขาเล่าว่ายังไงบ้างตอนที่เขมรโจมตี
ค่ะ เขาบอกนะคะว่าหอพักไม่ได้รับความเสียหายจากการปะทะค่ะ แต่ว่าจากแรงสั่นสะเทือนทำให้ตัวเขายังต้องเฝ้าทรัพย์สินอยู่ แต่ก็ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เขาตกใจมาก กัมพูชาเปิดฉากโจมตีใส่ชุมชนโดยไม่ห่วงในชีวิตทรัพย์สินผู้บริสุทธิ์เลย
นี่ เห็นไหมฮะเราฟังเสียงเจ้าของหอแป๊บหนึ่งฮะ
ปืนนะเนาะเสียงดังดังตลอดทั้งวันเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วมันทำให้เรากลัว เลยพากันอพยพเออมันมันมาจากเสียงเนาะเสียงปืนใหญ่มันทำให้แบบ วิตกกังวลว่ามันจะ ลอยมาฝั่งเราหรือเปล่าโดนโดนทางหอพักหรือเปล่าโดนทางคนมาพักหรือเปล่าก็เห็นข่าวนะว่าเขาหยุดหยุดหยุดยิงกันชั่วคราวเนาะ
นี่ฮะ